สวัสดีครับ อยู่กับช่องเจมส์สายชิว Channel นะครับ มาดูรถเกี่ยวข้าวครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ อยู่กับวรพจน์การช่าง เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ข้าวล้มนะครับ ข้าวล้มก็จะติดคอนะครับ ไปเร็วไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ ข้าวล้มนะครับ ค่อยๆกินนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ วรพจน์การช่าง อยู่ไกลนะครับ นาค่อนข้างจะวิ่งใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ ที่ปทุม หลังจากที่ปีที่แล้วน้ำท่วมหนักนะครับ ทำนากันไม่ได้นะครับ ช่วงช่วงช่วงปลายปีนะครับ ก็ประมาณข้าวประมาณสามเดือนก็เกี่ยวได้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วครับ ทุกพื้นที่ในเขตแถวปทุมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าซูมไกลแล้วก็ย้อนแสงนิดนึง ต้องขออภัยนะครับ ก็ เดินเร็วไม่ได้ครับ ข้าวล้มครับ ข้าวลีบจะเยอะนะครับ แดดแรงมากครับ ก็ยังติดอยู่นะครับ ก็ กำลังปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ข้าวมันล้มนะครับ ก็เริ่มเปิดฤดูกาลเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ข้าวนาปังนะครับ เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้ว มุมนี้จะบังต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ ข้าวลีบเยอะครับ เป็นแทบทุกที่เลยครับ เอาพอดีกลับ กินกลับไปคืนนะครับ มาจากด้านโน้นนะครับ มาดักทางผิดครับพี่น้องต้องขออภัย ก็รอบสองก็กินกลับย้อนสอนไปนะครับ ข้าวล้ม รอบสองนี่ก็เริ่มทำความเร็วได้แล้วนะครับ แดดร้อนมากครับ ตอนนี้ที่ปทุมธานีนะครับ ดูกันไกลๆนะครับพี่น้องต้องขออภัย ค่อยๆไปครับ ไม่รีบครับ เพราะว่าข้าวล้ม ข้าวหนาด้วยครับ ข้าวหนา ข้าวล้ม เม็ดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เม็ดมันลีบนะครับ ขี้ลีบจะเยอะหน่อย วรพจน์การช่างนะครับ ไปแบบนิ่มๆ ฝุ่นนี่เยอะมากครับ ถ้าไปเดินข้างหลังผมไปข้างหลังมาตอนแรกโอ้โหคันเลยครับพี่น้อง ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา ว่าจะเดินนำหน้าแต่หญ้ามันเยอะครับ แดดร้อนด้วย คลิปนี้ต้องขออยู่ในร่มแล้วกันนะครับ ถ่ายไกลๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ นะครับ นามันจะโค้งๆนะครับ ช่วงตรงนี้ มาแบบนิ่มๆครับ อาจจะเจอหนูนะครับ มีคนมาตีหนูด้วย ครับ มาแล้ว มาดูกันใกล้ๆครับ รอบสองก็คนมาตีหนูแล้ว มารอแล้วครับ คนเยอะมากครับ มาใกล้แล้ว วรพจน์ ฟางกระจาย มีตัวกระจายฟางอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูมุมใกล้ๆกันนะครับ นาบิ่งใหญ่มากครับพี่น้อง คนตีหนูนี่โอ้โหสุดยอดครับ เดินตามทุกรอบ ภาพไม่นิ่งต้องขออภัยนะครับไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น ก็นี่แหละครับ สำหรับ พี่ๆน้องท่านใดที่ชอบ ชมรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ กดติดตามช่องเจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีคลิป เป็นรถเกี่ยวข้าวรถ ตีดินนะครับรถการเกษตรแล้วก็ จะทำคลิป เกี่ยวกับการกินการเที่ยวด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ บางคนที่ว่าเปิดเข้ามาดูว่าทำหลายคลิปอาจจะงงนะครับต้องขออภัย ก็ฝากกดติดตามช่องเจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ เอ่อ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องเจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ